สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน 2566 ครับที่ 20 นาทีครับมาศูนย์ฝึกลิง แหล่งท่องเที่ยวชุมชนคลองน้อย อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่เป็นโรงเรียนฝึกลิงนะครับเป็นโรงเรียนฝึกลิง Monkey School โรงเรียนฝึกลิงศูนย์สาธิตการฝึกลิงเพื่อการเกษตรครับ โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกที่มานี่ เป็นโรงเรียนระดับโลกจริงๆนะ นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห รู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกเห็นเลย ที่นี่เปิดกี่ปีแล้วครับผม
ตั้งแต่ปี 2549
โอ้โหแล้ว
49คือเริ่มทำท่องเที่ยวแต่หมายถึงว่าก่อนที่จะทำท่องเที่ยวอ่ะที่พี่เริ่ม
อ๋อ
ตั้งแต่รุ่นพ่อนะ
แบบว่าสอนลิงตั้งแต่รุ่นคุณพ่ออะค่ะกี่ปีละ
เออ
สอนตั้งแต่อายุ15 ปี
พี่15ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ ตอนนี้55
เป็นครูมาตั้งแต่15 ปีเลย
ใช่
40 ปี
ได้ใช่ไหมใช่
หนูบวกลบสิ
ตกใจดิ
โอ้โหลิงและนี่เขาฝึกไปทำอะไรครับ
ระวังนะไว้ขึ้นค่ะขึ้นมะพร้าวค่ะไว้เชิญด้านนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้นี่ดูดิ นี่มันวิ่งพล่านเลย โรงเรียนฝึกลิงโอ้โหวิ่งพล่านเลยครับ และค่าฝึกต้องคิดยังไงครับ
เป็นเทอมค่ะ
ฮะ
เป็นเทอมค่ะเทอม ที่นี่เป็นเทอมนะ
เหรอคะ
เราที่นี่50 วัน 5,000 บาทค่ะ
50 วัน
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่50 วันจะมีขั้นตอนให้เรียนทั้งหมด5ขั้นตอนค่ะ จบ5ขั้นตอน50 วันก็สามารถไปทำงานได้
โอ้โหแล้วนี่ลูกลิงต้อง มันเริ่มจากยังไงครับ
เริ่มจาก3 ขวบค่ะที่จะต้อง
โอ้นี่ศูนย์ฝึกลิง นี่ครับนี่
ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะจะ
มัคคุเทศก์ของเรา
ตัวเล็กๆนี่คือจะจับได้นะแต่ว่าตัวใหญ่ๆไม่ได้นะคะด้านหลังต้องระวังนะ
มันเริ่มยังไงครับเริ่มจากมาหัดเนี่ย โอ้โห แค่เห็นก็แบบทึ่งแล้ว
เพราะว่าเขาก็มาดูว่าเอ๊ะมันทรมานจริงไหมเขาฝึกกันยังไงเขาอยู่กันยังไง
และที่อยู่ตามนั้นน่ะ นี่คือยังไงคือฐานฝึกเขาเหรอหรือว่าไงคะ
ฐานฝึกจะอยู่ด้านหน้านี้
และอันนี้คืออะไรครับเป็นหลัง
ที่อยู่
ที่อยู่ของเขาเลยค่ะเขาจะอาศัยอยู่ในล้อยางนั่นแหละค่ะ
ลิงเหรออยู่ในล้อยางโอ้น่ารักจัง อันนี้เขามากี่วันแล้วครับ
หลายวันแล้ว
อันนั้น อะไรอายุเท่าไหร่ละคะเนี่ย
3 ปีกว่า
อันนี้ก็อยู่ในชุมชนในหลู่ของท่องเที่ยว
ตอนนี้มีที่เขา
ใช่นี่โอ้โหเนี่ยสุดยอด
เอาส่งมามีกี่ตัวที่ไม่ใช่ของพี่อ่ะคือตอนต้องบอกก่อนว่ามันจะมี2รูปแบบค่ะจะเป็นรูปแบบที่ว่าชาวสวนหรือเจ้าของลิงอ่ะส่งน้องมาเรียนกับเราที่นี่แล้วก็อีกรูปแบบนึงก็คือเป็นลิงของทางที่นี่ดันเองที่เขาเพาะพันธุ์ผสมพันธุ์อยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วก็ขุดขาย
แล้วก็ฝึกแล้วก็ส่งขาย
ขายตัวเท่าไหร่ครับ
อยู่หน้า
เริ่มต้นที่ตัวละ
เริ่มต้น
15,000
แล้วอยู่ตรงไหนครับที่ฝึก
เนี่ยค่ะ
โอ้เนี่ย
ที่ฝึกคือฝึกตรงนี้ค่ะ
ไปดู
ก็จะพาน้องลิงมาฝึกตรงนี้เลย
และนี้เขาเริ่มหรือยังครับเริ่มฝึกหรือยังเนี่ยที่เห็นเนี่ย
ยังค่ะ ตัวนั้นยังตัวนี้กี่เดือนได้ ตัวนี้8 เดือนค่ะ ตกใจตกใจ
เขากินนมถึงกี่ขวบแล้ว แม่ได้แล้ว คือเริ่มเลิกกินแล้ว เริ่มกินน้ำกินข้าวแล้ว ข้าวยังไงข้าวเหมือนคนไหม
สวัสดีครับผมโอ้โหขอความรู้หน่อยครับพี่เอาลิงมาฝึกครับ
ไม่เที่ยวก็เยี่ยมกันนี่
มาเที่ยวมาจากที่ไหนครับ
อยาก สุราษฎร์เวียง
เวียงสะ แล้วเลี้ยงลิงด้วยป่ะครับ
เลี้ยง
มีกี่ตัวครับ
คนละสองตัวสามตัว
เอาไปทำอะไรครับโทษ
ขึ้นมะพร้าว
ที่เวียงสะขึ้นมะพร้าวเหมือนกันเหรอครับ มันขึ้นเก่งเลยเหรอ เนี่ยดูดิมันเข้ามาอยู่ในเนี้ย มันชอบอยู่ในยางเหรอครับ
บ้านมันเลย
บ้านมัน
โยลูกอ่อนตายลูกอ่อน
ไหนครับ
นั่น
ไหนลูกอ่อนฮะ
ก็นั่งอุ้มลูกเลย
โอ้นุ่นอุ้มลูก ที่เวียงสาเขาเลี้ยงลิงกันเยอะไหมครับ
มีมากไหมมีไม่มาก
ขึ้นมะพร้าวเหมือนกัน
ครับ
ครับ โอ้โห โอ้โหนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกจริงๆ มันต้องอย่างนี้ดิ
แอบดูน้อง
โอ้ยดูชอบสาวๆ ชอบสาวๆเลย ชอบสาวๆเลย ชอบสาวๆเลย
ลองได้ อันนี้3ตัวนี้ไม่กัด จับได้จับได้ค่ะ3ตัวนี้เพราะอายุยังน้อย แต่ว่ามันก็ตามสัญชาตญาณ
แฟนรายการมาดูน้องมนฮะน้องมน มัคคุเทศก์ท่องเที่ยวชุมชนฮะน้องมนพาทัวร์ทางนี้เป็นอะไรคะลูก
เป็นน้องลิงที่ ปลดระวางแล้ว
เลอ
อาจจะยังขึ้นได้แต่ด้านหลังตัวไหน
แล้วดูยังไงเขาปลดระวังไม่ปลดระวัง
ตัว
จะแก่ค่ะ
ตัวแก่ๆไอตัวนี้ยัง
มันดูหล่อมากเลยเนี่ย
อันนี้อย่าเข้าไปใกล้นะคะอันนี้กัด
ค่ะ อย่าไปใกล้เกินนะ
กำลังทำงานสามทำงาน
ตัวนี้ กำลังวังชาดีเก็บได้วันละกี่ลูกได้คะ
พี่อย่าเข้าไปใกล้เกินนะคะ
ตัวนี้เก็บได้วันละ
นี่นะฮะ อยู่รัศมีมันเนี่ยนะครับ
700-800 ลูกเลยนะคะ
เนี่ยนะ
ลูกละ 2 บาท
อย่าเข้าไปใกล้
700-800 ลูกเลยเหรอครับชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่นิรันดร์
ตัวนี้เนาะไอ้ไข่นุ้ย
น้องไข่นุ้ย
แกบาบู
ราคาตอนนี้
โอ
45,000
้
เนี่ยนะ
ค่าตัว
ค่าตัวไข่นุ้ย
ค่าตัว
45,000 ค่ะ
พี่อย่าเข้า
บาบู
อย่าเข้าใกล้นะอย่าเข้าใกล้นะ
อย่าเข้าอย่าเข้า อย่าเข้าไปเกินนะ
ตัวนี้จับไม่ได้นะ
เนี่ยสุดเขตแค่นี้แหละครับเขาอยู่จุดอาณาเขตแค่นี้แหละครับ
แต่ว่ายังไม่กล้าเข้า
แกงลิงไหมแกงลิง
โชว์ใหญ่เลยนะไข่นุ้ยนะ
โอ้โห
อะไรเนี่ยคุกเข่าอะไรฮะอาบู อาบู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 
ไม่เอานะไม่เอานะ ไปแย่เขาอีก
พี่เอกเป็นพ่อพันธุ์อย่างเดียวเลย
เหรอ แล้วพวกเนี้ยน้องมนต์เอาไปดูหน่อยดิ
พวกนี้ก็คือกำลังรอการเข้าเรียน จะเริ่มเข้าเรียนแล้ว
เนี่ยนะนี่เริ่มเข้าเรียนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อาเบ
จะเริ่มเข้าเรียนที่3 ขวบ
เอาก็ต้องมาอยู่เรื่อยๆอะดิมั้ย
เขาจะเอามาตอนที่ประมาณจะเข้าเรียนได้แล้วอะค่ะ
ถ้าเหมือนที่ชาวบ้านเอามาเขาจะอยู่ในวัยที่กำลังฝึกได้
สำหรับ แต่ที่เราเห็นตัวเล็กๆก็คือเป็นตัวข
ของพี่ดีรันเองที่นี่
องที่นี่เองเลยอะค่ะที่เพาะพันธุ์ที่เกิดที่นี่เอง
เตรียมขาย
เตรียมขาย
โอ้โหดูเห็นมะพร้าวปีเข้าไปเลยเอ้า
บ้านลูกอยู่2 ตัวพ่อเอาไว้มะพร้าว
นั่นลงร่าง
อ๋อ
เวียงสะไกลไหมครับจากนี่
กิโลค่ะ
70 80 โล
70 โล กำลังทำอะไรครับ
กำลังหามะพร้าวเพื่อจะ
หามะพร้าว
เอาไปขึ้นต้น
เตรียมมะพร้าวเพื่อที่จะสาธิตขั้นตอนการสอนเอาที่เรา
สองลูกพอน่ะ ผมไว้ได้เรียบร้อย
นะครับมีโชว์นะเพื่อนๆจะได้เห็นตัวอย่างของ การเลี้ยง โรงเรียนฝึกลิงอ่ะ นี่พี่เขาจะโชว์แล้วเอ้ย เริ่มแล้วนะครับเริ่มยังครับ นะอันนี้ฝึกขั้นแรกเหรอครับ
มีระดับชั้นไหมครับ
มีเป็นหลักสูตรมีเป็นขั้นตอนค่ะ
นี่ฝึกเลยครับ
พี่รันเล่าด้วย
ฝึกลิง
เร็ว
สิขั้นตอนที่1 อะไร
หนูมาเป็นล่ามหน่อยลูกหนูมาเล่าดี
เร็ว
อยากให้แกเล่า
เร็ว ฝึกเก่งด้วยใช่ไหม เร็วเร็ว
นี้ฝึกอะไรครับ
เร็ว
ขั้นตอนที่1นะคะเรียกว่าการเข้าแป้น ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
น้องไปดาว
น้องไข่ดาวนะคะฝึกการเข้าแป้น
ข้าวแป้งคือ
แป้นแบบนี้ค่ะ
แป้นอ่ะแป้น
แป้นแบบนี้ ที่จะต้องให้มันลกเข้าไปแบบนี้เพื่อที่จะมันจะได้ไม่วิ่งไปตรงอื่นนะคะ มันก็จะได้อยู่กับที่มันก็จะได้เรียนในสิ่งที่เราสอนแต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ค่ะมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาตามสัญชาตญาณของลิงเนาะ แล้วก็หมุน ฝึกให้เขาหมุนลูกมะพร้าวสังเกตมือพี่นิรันดร์นะคะเขาก็จะหมุนตามลูกมะพร้าวไปด้วย จะมีทั้งหมด5ขั้นตอนเรียนวิชาละ10 วัน เขาจะเรียนแค่วันละ10 นาที
วันละแค่10 นาทีเองเหรอครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะฮะสมาธิไม่อยู่แล้ว
ก็เรียน
ลิงยังต้องเรียนหนังสือเลยอ่ะคิดดูแล้วกัน
ไม่ได้แล้ว สมาธิไม่ได้แล้วค่ะจะได้แค่ประมาณวันละ10 นาที
ไอ้ตัวนี้เขาไม่เคยหัดเลยใช่ไหม
หรือ อันนี้เคยค่ะก็เคยฝึก
ตัวนี้ชำนาญแล้ว
ตัวนี้เคยฝึกแล้ว สามารถที่จะโชว์นักท่องเที่ยวได้แล้ว
อันนี้เกิดมาทำงานวันละ10 นาทีไม่ได้นะ
อันนี้วันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ลิงจะต้องไปเก็บมะพร้าวด้วยนะครับพี่นิรันดร์พา
ไปทำงาน
4-5 ชั่วโมงไม่
ไป
วันหนึ่งทำงานประมาณ
เกินนั้น
4-5 ชั่วโมงค่ะ
นี่นะครับหมุนเสร็จนะครับเพื่อนหมุนเสร็จ ฝึกหมุนละอ่ะฝึกหมุน
เห็นไหม
แล้วเดี๋ยวไปต่อ
การห้อยปั่น ก็คือ
การที่จะให้ไป
ห้อยตัวแล้วก็ปั่นไปด้วยนะคะ
ขั้นตอนที่สองคือห้อยปั่นอ้าว แต่เบเบ แต่เบเบ
ขั้นตอนที่1ปั่นเป็นแล้วขั้นตอนที่2ก็เลยต้องฝึกการห้อยตัวด้วยค่ะ
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวให้ค่าขนม มันกินอะไรอ่ะ
กินอาหารหลักก็ข้าวค่ะ
กินข้าวด้วยเหรอ
กินข้าวแล้วก็กินผลไม้เป็นอาหารเสริม
กินผลไม้อะไรลูกกินผลไม้อะไรโอ้โหแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเอ้เบ
ผลไม้กินได้ทุกชนิด เราแกล้งเอาเชือกมัดได้ไหมฮะ มัดให้เหนียวเหนียวให้ปั่นให้ออกไม่ออกสักทีไม่ได้นะ
อือหือ
มาสายแกล้งเดี๋ยวไม่ได้
โอ้โหดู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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตาปั่นมากเลย มีกัดฟันด้วยนะ
เก่งมากในที่สามารถเก็บได้
มาดูขั้นตอนที่สามนะครับเดี๋ยวให้น้องมนเล่านะครับ
จากขั้นตอน ที่3ก็คือการ
ขั้นตอนที่สามค่ะ
ฝึกขึ้นราวก็คือเป็นทำเป็นราวเอาไว้แล้วก็เอาลูกมะพร้าวไปแขวนแล้วก็ให้เขาเนี่ย เก็บ ฝึกเก็บมาโดยขั้นตอนนี้จะสำคัญมากเพราะว่าเขาจะต้องเรียนรู้ว่าผลลักษณะแบบไหนที่ใช้งานได้แล้วก็เก็บได้อะค่ะ ซึ่งมะพร้าวมันก็จะมี3ประเภทที่ใช้ได้ก็คือสุกแห้ง
ครับ ที่ฟังอยู่ตอนนี้เราอยู่
สุกแห้งก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะคะก็จะมีสุกห้าว
ฝึกลิงนะครับ ขึ้นต้นมะพร้าวนะครับ
สุกห้าวก็จะมี น้ำตาลปนเขียวแล้วก็จะมีสุกเขียวก็จะเป็นสีเขียวเลยนะคะ
นี่ก็เป็นฐานที่ 3นะครับ
ค่ะ
ฐานนี้ก็จะมีความยาก
ซึ่งทั้ง3 ลักษณะนี้ก็จะใช้ได้ค่ะ
มะพร้าวอ่อนเก็บไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่เป็น
เรา มะพร้าวอ่อนเราไม่ได้ฝึกค่ะ
อันนี้มะพร้าวแกงนะไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมตัวเรื่อง
ใช่ค่ะเพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมต้นมันไม่ได้สูงค่ะมันไม่ได้สูงเลยไม่
ต้นเตี้ย
ใช้กัน
ต้องใช้สุกเขียวนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็สุก
ต้นที่จะเก็บมีสามทลาย
สุกห้าวนี่ก็จะมีเขียวปนน้ำตาลนะคะแล้วก็จะเป็นสุกแห้งก็จะเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ
เขียวสุกห้าว
อันไหนที่
อันนี้ใช้ได้ทั้ง3ทลายเลยค่ะ
ได้ล่ะ อืม
สามลูกครับสามแบบ
ทั้ง3ลักษณะ
แล้วมันจะรู้เหรอว่าอันไหนนะที่เราต้องการให้วันนี้เอาเขียวอันนี้เอา
มันเขย่าได้ฮะ
ก็
คือจริงๆอะทำงานประสานกันคน
เวลาขึ้นไปบนต้นมะพร้าวมันก็จะมี3ลักษณะแบบนี้ค่ะมี3ต้นหนึ่งมันก็จะมี3ทลายที่เป็นสุกเขียวสุกห้าวแล้วก็สุกแห้ง
ครับ
แล้วก็คนใช้การกระตุกเชือกของคนด้วย
ที่ หมดไหมนะคะ
ไหนพี่อยากได้อะไร
แล้วเราสั่งให้มันเก็บอะไรคะ
พี่บอก
เนี่ยค่ะเก็บมะพร้าวทั้งหมดเลย
ถ้าบอกให้มันเลือกได้ไหมเอาสุกแห้งก่อนได้ไหมฮะอยากรู้มันจะรู้ไหม
มา
ไม่
ไม่รู้ใช่ไหมจะเริ่มจากสุกแห้ง
ใช่
มันจะเริ่มจากสุก
ไปก่อน
สุกแห้งไปก่อน
แห้งไปก่อนเพราะว่าทลายสุกแห้งมันจะอยู่ล่างสุด
อ๋อ
เอาแล้วเว้ยบูบูบู อะบูบูบู
น้องเร็ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เราจะเริ่มใช้ทักษะการฝึกมาการปั่นการ ฉีกการ
ทำทุกวิถีทางให้มะพร้าวมันตกลงมา
ที่ว่าเรียนมา
เรามี incentive ให้เขาไหมฮะ เก็บได้100ลูกได้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
incentive อัตราก้าวหน้าไว้ว่าวันนี้เก็บได้100ลูกให้ของรางวัลพิเศษอะไรเงี้ย
ไม่มีติดครบทุกวันดูแลดีทุกวันอะไรอย่างนี้
ดูแลดีทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ไม่แน่ใจถ้าแบบให้แบบพิเศษ
เหมือนเขาชอบนะเหมือนเขาชอบด้วยนะ เหมือนเขาชอบด้วยโอ้โห
มันท้าทายมันท้าทายต้องทำให้ได้
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะ
ไข่ดาวสู้ๆนะ
เว้ย
ระวังมะพร้าวใช่แล้ว
ยังไงหมดไหมเก็บหมดหรือเปล่า
เร็ว
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย เฮ้
บนต้นเลยเลย
วันนี้
เหลือยังเหลือ
เก็บไว้บนต้นต่อลูก
โอ้โหแน่นอนมากเลยครับ
จริงอะนะคะจะเห็นได้ว่าบนต้นมะพร้าวมันก็จะมี
ว่าปุ๊บมัน
ทลายมะพร้าวอยู่แต่มันยังเป็นมะพร้าวที่ยังอ่อนอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะเก็บมะพร้าวอ่อนหรือว่ามะพร้าวที่ใช้การได้
เออนี่ไง นี่เราจะสั่งให้เขาเก็บอะไรคะ
แล้วก็สั่งให้เขาเก็บมะพร้าวที
ถูกแป้งก่อน
่สุกก่อนสุกแห้งสุกแห้ง
แต่เก็บสุกแห้งก่อนเก็บสุกแห้งก่อน
เริ่มฝึกเราจะต้องฝึกถูกแป้งก่อน
ต้นจำลอง
อันนี้ต้นจำลองนะคะต้นจริงจะสูงกว่านี้นะคะ ตอนที่ฝึกก็จะ
จริงๆนี่ต้นจำลองแต่ว่าเป็นต้นจริงนะ
ต้นจริงค่ะแต่ว่าไม่สูงมาก
เราใช้สำหรับการฝึก
ใช้กำลังการฝึกก่อนที่จะออกสู่สวน
<laughs> อันนี้ตัวใหม่หรือว่าตัวนู้นเจ้าไข่ดาว
ตัวใหม่แล้ว
ไอ้ตัวใหม่เหรอครับ
ตัวใหม่ใช้ตัวน้องไก่หวาน
เดี๋ยว จะใช้น้องไข่หวานจะเปลี่ยนจากน้องไข่ดาวเป็นน้องไข่หวานค่ะ
เพราะ เปลี่ยนเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเหมือนน้อง
มันพักเหรอ
ใช่ให้พักเพราะว่านี่เขายังเพิ่งเรียนกันยังไม่ค่อยชำนาญเวลาที่จะสาธิต
เดี๋ยวเขาจะข้ามขั้นตอนมาไม่
เหมือนที่เขาเวลาจะสา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ธิตอย่างเงี้ยค่ะก็
อันนี้ถ้าพูดถึงจริงๆถ้าเกิดเรามาเที่ยวเนี่ย เราก็สามารถตามพี่นิรันดร์ไปดูได้ดิ
ดูได้ค่ะ
เออเราตามพี่นิรันดร์ไปดูลิงเขาทำงานด้วยก็ได้นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ เวลา ลูกแกคนเดียว
แล้วพี่ดูลิงไงนะเยอะแยะเลยเนี่ย อะไร
อันนี้ยังฝึกไม่ได้เพราะว่ายังแค่8 เดือน
ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่ ยังไม่คุ้นเคยกับคน
ขึ้นต้นมะพร้าวจริงๆ ตอนที่4ค่ะการฝึกขึ้นต้น
ก็ได้
เรียบร้อย
นู้นค่ะ
ขั้นตอนที่สี่ครับ
จะ เข้าไปได้เพื่อน
โอ้หมดละ อ่ะลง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 
เห็นไหมคะเขาก็จะเก็บแค่ไอ้3ลูกเนี้ยค่ะเขาก็ไม่ไปเก็บลูกอื่น
เก็บลูกเอาหมด
เออ
เพราะว่าต้องทำงานประสานงานกันระหว่างคนกับลิงอะค่ะ
อันนั้นตัวใหม่ละไปผูกละ
เสร็จแล้วนะจบคอร์ส
ยังค่ะตอนนี้เรียนไป4วิชานะ
หรืออะไรอีกครับ
ทำได้หมดแล้วใช่ไหมคะจริงๆก็ดูว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะแต่ยังต้องมีขั้นตอนที่5ขั้นตอนที่สำคัญมากๆก็คือวิธีการแก้เชือก
อ่า อ่า
ต้องเรียนวิธีการแก้
อ๋อจิกมันต้นใช่ไหมมัน
ใช่ค่ะเวลาที่เขาขึ้นไปแล้วเชือกอาจจะพันได้เวลาเขากระโดดจากต้นที่1ไปต้นที่2หรือว่ากระโดดจากทางที่1ไปทางที่2อะค่ะกระโดดจากทางมะพร้าวไปอะค่ะจะชอบมากเลยเวลาลูกค้าก็จะชอบมากขั้นตอนนี้พอดูแล้วแบบ อัศจรรย์จริงๆที่มันแกะได้
นี่ลิงแกะเชือกเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าเชือกไปพันตัวเขาจะได้แก้ได้อะค่ะ
โอ้โห
อันนี้ง่ายๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมียากขึ้น
ลิงแกะเชือก
โอ้โหอย่างเงี้ยเอาอะไรมาแก้เลย
โอ้โห โอ้โหสุดยอด
เนี่ยค่ะต้องจบขั้นตอนที่5ถึงจะจบหลักสูตรแล้วก็ไปทำงานได้แบบปลอดภัยกับชีวิต
สุดยอดอ่ะ สองห่วงเลยอ้าว สองห่วงเลย
ไหวไหม
นี่ชื่ออะไรคะตัวเนี้ย
น้องไข่ดาว
ไข่ดาวอ่ะไข่ดาวดิลูกอ่ะ
โหยากนะเนี่ยยากนะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ไข่ดาวสู้ๆ ทำก่อนสิ
โอ้โห เก่งจังเลยไข่ดาวเอ้า แน่นอนมากอ่ะ
นี่ ลิงฝึกแก้เชือกนะครับกรณีที่โดนมัดนะฮะโดนมัดอยู่นะฮะ
โอ้โหนี่ พี่นิรันดร์นี่
โหดมาก
เก่งระดับโลกอ่ะ
โจทย์
มีคนเดียวอ่ะมีคนเดียวอ่ะที่ทำได้อ่ะ
นี่โหด โอ้โห
ไม่พอยังไม่พอเอายากขึ้นไปอีก
เอายากเข้าไปอีกโอ้โห ยากเข้าไปอีก
สามเงื่อน
โอ้พี่ลั่น
4 เงื่อน5เงื่อน6 เงื่อน
ยากไปไหม ไข่ดาวสู้นะลูก
เหนื่อย
เอา
เหนื่อย จบแล้วอยู่นี่ละเราออกไม่ได้ละ
โอ้โห
แต่บอกพี่ใจยังแกะไม่ออก
หมดไปแล้วหนึ่ง
พี่แกะไม่ออกด้วย
หรือว่าให้แกแข่งกับลิง
แพ้สิฮะ
เอาง
พี่ใจน้องบอกว่าพี่แข่งกับลิงไหมพี่น้องเขาท้ามา
งป่ะเอาสองเอาสามเหลืออีกสองปมเอา โอ้โหมันต้องดูด้วยนะ
เอาจะได้ไหมอ่ะ
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้ตบมือสิครับตบมือสิครับ
ตบมือครับนะ
จบ5ขั้นตอน5หลักสูตรก็ทำงานได้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมาก
ก็จบขอจบนำเสนอเท่านี้นะครับ
แล้วมันแกะเชือกที่ผูกเองไม่ได้อะ
แต่ ก็ไม่ได้สอนนะเพราะว่า
พี่ ขอทิปไข่ดาวได้ไหมให้มันรับได้ไหมหรือต้องให้ยังไง ทิปอ่ะตัวไหนอ่ะทิป
แต่คนโอ้ไม่ได้โชว์เลยนะเรารู้แต่รับ
ขอทิปหน่อย ทิปหน่อยทิปหน่อยอ่ะตัวนี้ไม่ได้โชว์เลยแต่ต้องรับอ่ะ ทำไมต้องตัวนี้ครับพี่นิรันดร์ อ่ะไปนั่งอ่ะทิป
พยายามตัวผู้นี่
แน่เร็ว ยัง
ให้เราลิงกดบัญชีเองไงพี่ผมทำให้
เออ
ไม่เด็กมาด้วยครับ
อ่ะครับ
เดี๋ยว
รับหน่อยลูก
ชื่ออะไรคะพี่รัน
ตัวนี้น้องมะลิ
มะลิ
นี่เร็วนั่น
แหม
มารีทิปหน่อย
หลายวันไม่ได้นั่นนั่น อ่ะ
ไม่ถูกตั้งหลายวัน
เร็ว มา
อ่ะทิป
อ้าปากกันคือดีใจด้วยมะลิ
อย่างเงี้ยครับ โอ้ขอบคุณครับ
มะลิขอบคุณก่อน
เร็ว ยัง
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
ดื้ออะไรวันนี้ ดื้อโอ้
โอ้ย
รู้สึกหงุดหงิดรู้สึกหงุดหงิด
ไม่นั่งไม่นั่งไม่เป็นไรลูกไม่นั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม
ขอบคุณคร่
ไม่พับเพียับไม่พับเพียบ
บ
เอา
อ๋อ
ไม่ปรับเปียบก็ไม่ปรับเปียบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ใจรบกวน ขอ แนะนำตัวเองนิดนึงแล้วก็ประวัติการท่องเที่ยวของชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองน้อยนะครับ
ค่ะก็ชื่อนางสาวจิรวรรณอักษรศรีค่ะ ชื่อจุนะคะคลองน้อยก็เป็นการทำท่องเที่ยวในการรวมกลุ่มการทำท่องเที่ยวนะคะ เราก็ใช้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยค่ะ เป็นการขายวิถีชีวิตของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวของชุมชนนะคะ การท่องเที่ยวของเราก็ค่อนข้างหลากหลายค่ะ มีในส่วนของผลไม้แล้วก็วัฒนธรรมและการใช้วิถีชีวิตเหมือนที่นี่ก็จะเป็นศูนย์ฝึกลิงค่ะ ที่ในส่วนของจุก็จะเป็นสวนกระท้อน แล้วก็มีผลไม้อื่นๆอีกมากมายค่ะ ในของน้องก็ยังมีทริปอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือค่ะ การชมอู่ต่อเรือ แล้วก็ เป็นการชมสวนผลไม้ในช่วงฤดูกาลกระท้อนค่ะก็คือเชิญให้มาเที่ยวที่คลองน้อยนะคะ
นะครับ
หากมีโอกาสดีแวะเวียนมาสุราษฎร์ก็มาเที่ยวที่คลองน้อยค่ะ
ครับอยากให้เชิญชวนมาเที่ยวศูนย์ฝึกลิงหน่อยครับ
ค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะคะในชีวิตได้มาชมที่นี่ค่ะศูนย์ฝึกลิงเพื่อการเกษตรของตำบลคลองน้อยนะคะจะได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตนะคะของการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับลิงนะคะ มันจะเป็นภูมิปัญญาของคนที่นี่ค่ะเป็นสิ่งที่คนที่นี่ของเราภูมิใจมากก็อยากให้ทุกท่านมาชมค่ะสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับจุดตรงนี้อยู่ห่างจากสนามบินและอยู่ตรงไหนของสุราษฎร์ธานีครับ
จุดตรงนี้นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะห่างจากสนามบินประมาณ 20 กว่ากิโลค่ะ
อือฮึ
ทางไปสนามบิน
จะเป็นทางผ่านที่จะไปสนามบินนะคะถ้าจะเข้าตัวเมืองก็แค่ประมาณ12 กิโลค่ะก็สามารถเดินทางมาได้นะคะใกล้สถานีรถไฟด้วยนะคะใกล้สนามบินค่ะแล้วก็ใกล้บขส.ด้วยค่ะ
ครับช่วยบอกเบอร์ติดต่อชุมชนหน่อยครับ
เบอร์ติดต่อของชุมชนก็จะเป็นในส่วนของเราจะใช้การติดต่อทางเพจในส่วนของเพจท่องเที่ยวชุมชนตำบลคลองน้อยนะคะ แล้วก็การติดต่อคอนแทคส่วนตัวก็จะเป็นเบอร์โทร
ได้
098 ค่ะ 0805188 ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ